สวัสดีค่ะลูกเสือทุกคน วันนี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบสี่ ณ เวลานี้ถ้าไม่มีโควิด เราจะเรียนการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายก่อนไปค่าย แต่เวลานี้มีโควิดระบาดอยู่ เราจะเรียนการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายอยู่ที่บ้านได้อย่างไร พบกับอาจารย์นุจรีบุญธรรม สมรรถภาพทางกาย ลูกเสือรู้ไหม สมรรถภาพทางกาย หรือเขาเรียกว่าความฟิตหมายถึงอะไร หมายถึงความสามารถในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้เวลานาน และเมื่อทำเสร็จแล้ว ร่างกายก็กลับมากระปี้กระเป๋าสดชื่นเหมือนเดิม ในเวลาอันรวดเร็ว อ่า ใครมีสุขภาพสมรรถภาพทางกายที่ดี เราตามไปดูกันค่ะว่าจะต้องทำอย่างไร การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายที่ดีอย่างแรกในวัยเด็ก ก็คือการกระโดดเชือก เพื่อสร้างพลังกล้ามเนื้อขา จะสร้าง นอกจากสร้างกล้ามเนื้อขาแล้ว ยังสร้างความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทกล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆ ส่วนบนและส่วนล่างด้วยนะ เพราะว่าการกระโดดเชือก มือเราก็จะต้องแกว่ง ตาก็จะต้องมอง ขาก็จะต้องกระโดด ทำให้เกิดการกระตุ้นการเจริญเติบโตทางกายวิภาครู้ไหมคืออะไร ก็คือทำให้เราร่างกายสูงขึ้น เพราะการกระโดดการจ้ำจะทำให้เด็กๆสูงขึ้นนะคะ การกระโดดเชือกง่ายนิดเดียว เด็กๆมีเชือกอยู่ที่บ้านไหม ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ กระโดดเชือกไปพร้อมๆกันโดยไม่มีเชือกก็ได้แล้วเหวี่ยงแขน ถ้าใครมีเชือกนำเชือกขึ้นมากระโดดพร้อมกันได้เลย หรือจะดูเสร็จแล้วก็ไปทำปฏิบัติตามก็ได้ อ่าการกระโดดเชือกมีหลายวิธีนะคะ ใหม่ๆฝึกใหม่ๆเราก็จะโดดด้วยขาคู่กระโดดคู่ขาคู่กระโดดแล้วก็ลงด้วยปลายเท้าเบาๆนะถ้าเราลงเต็มเท้ามันจะเจ็บส้นเท้าแล้วก็เจ็บขาด้วยนะคะ อ่าครูมีภาพการกระโดดเชือก มาให้ดูด้วยนะคะ ใครทำได้ปฏิบัติเลยค่ะ การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายอีกหนึ่งอย่างก็คือ การทรงตัว การฝึกการทรงตัว เป็นการฝึกระบบประสาทของกล้ามเนื้อให้ทำงานประสานสัมพันธ์กันให้ร่างกายอยู่ในภาวะสมดุล นะวิธีที่จะทำการทรงตัวมีหลายแบบเลยไม่จำเป็นจะต้องมีคานไม้อย่างเดียวหรือเหล็กคานที่จะต้องสูงๆเพื่อเดินทรงตัวเราทรงตัวอยู่กับที่ได้เลยค่ะไหนลองลองทำตามพร้อมอาจารย์นุจรีเลยสิคะ อ่ายืนทรงตัวบน ปลายเท้าเขย่งส้นเท้าขึ้นสูงสูง การทรงตัวขาเดียวทำเป็นกระต่ายยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง แล้วก็การเดินทรงตัวเปิดปลายเท้าไปด้วยเดินไปด้วยได้ไหมคะลองเดินดูค่ะ แต่ภาพตัวอย่างวันนี้ของอาจารย์นุจรีเป็นการทรงตัวแบบคานมีพี่ทำมีเพื่อนๆทำตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นคานที่ อยู่ที่โรงเรียนเราถ้าเด็กๆอยู่โรงเรียนก็จะได้ฝึกเดินบนคานอันนี้นะคะ มาดูภาพต่อไปค่ะ สมรรถภาพอีกหนึ่งอย่างก็คือการปีนป่ายค่ะการปีนป่ายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบของเด็กๆเลยถ้าได้อยู่ที่โรงเรียนเราก็จะมีการปีนข้าม ตาข่ายที่เรามีนะคะแล้วก็ ข้ามไปได้ฝึกทั้งประสาทสัมผัสมือตา แล้วก็ ความมั่นใจความกล้าที่จะ อยู่บนที่สูงแล้วขยับเขยื้อนตัวได้ถ้าเด็กๆไม่กล้าเราก็ถอยขึ้นมาแล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่ได้แต่สิ่งที่ครูจะให้ระวังก็คือให้ระวังเรื่องความปลอดภัยนะคือให้ครูให้ดูเฉยๆแล้วก็ฝึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝึกตามจินตนาการหรือเรียกว่าฝึกทิพย์ลองยื่นแขนพร้อมไต่ขาไปสิคะอ่าไปค่ะไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า มาการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายอีกหนึ่งอย่างก็คือ การ กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตงงละสิไม่ต้องงงค่ะการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเนี่ยเป็นการออกกำลังกายได้หลายรูปแบบเลยเช่นการเดินการวิ่งการปั่นจักรยาน ซึ่งเด็กๆก็ทำอยู่ที่บ้านบ้างแล้วใช่ไหมคะแต่กิจกรรมที่ยังเกิดประโยชน์การเล่นกีฬาต่างๆทุกชนิดได้หมดเลยการเต้น การเต้นแอโรบิกก็ทำได้นะเพราะว่าจะทำให้ เลือดของเราสูบฉีดแล้วก็ปอด ก็ทำงานขยายระบบไหลเวียนทำงานได้ดีขึ้นก็จะช่วยให้เราทำกิจกรรม กิจกรรมต่างๆได้นานขึ้น เหนื่อยไม่เหนื่อยมากนะคะเอาละเข้าสู่วัยเด็กแล้วเขาบอกว่าการออกกำลังกายที่จะกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ย จะ ให้เราออกกำลังกายได้ทุกๆวันเลยวันละอย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็สัปดาห์ละสามครั้งก็เหมือนกับหลักของการออกกำลังกายเลยก็คือต้องมีการ warm up ออกกำลังกายแล้วก็มี cool down ด้วยนะเพื่อความปลอดภัย ของร่างกายเรา ก่อนจากกันวันนี้อาจารย์มีกิจกรรม อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ลูกเสือทุกคน มาออกกำลังกายด้วยกัน ดูซิว่า เราจะมาทำได้กันหรือไม่พร้อมหรือยังคะลูกเสือ ถ้าพร้อมแล้วเราไป ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเมื่ออยู่ที่บ้านทำได้ทุกที่ทุกเวลาได้เลย
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า